ผัดพริกแกงให้หอมจ้า เติมกะทิจ้า กะทิกระป๋องเลย คนกะทิกับพริกแกงให้เข้ากันจ้า เติมกะทิอีกแล้วก็ปรุงรสจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายจ้า ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำปลานิดนึง ใส่ผักอีเลิศจ้า ใบชะพลู รอให้เดือดปุกๆอีกนิดนึง ปิดท้ายด้วยกรรเชียงปูจ้า เสร็จแล้ว แกงปูใบชะพลูจ้า เสร็จแล้วจ้า ปูเป็นก้อนๆเลยกรรเชียงปู แกงปูใบชะพลูจ้า เสร็จแล้ว เมนูตอนเย็นจ้า เสร็จแล้วจ้า เพราะมันเย็นมันก็สิข้นๆเหนืดๆขึ้นมาอีก กรรเชียงปูเน้นๆจ้า